ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวันตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราฟังอะไรก็ตาม เราเห็นอะไรก็ตาม เราได้ยินอะไรก็ตาม ก็ให้มันเห็นเป็นอรรถเป็นธรรม ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อินทรีย์หก มันยังอ่อนอยู่ ตาเห็นรูปก็ไม่ได้เห็นในทางที่เป็นอรรถเป็นธรรม ไปเห็นในทางที่เป็นทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส เอามาเป็นธรรมะที่จะสอนใจเราไม่ได้ หูได้ยินเสียง เราไปแปลเสียงนั้นไปเข้ากับทางกิเลส ไม่พอใจในเสียงนั้น นั่นคือมันอ่อน อินทรีย์มันอ่อน ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันอ่อน ไม่ได้เห็นเป็นอรรถเป็นธรรม
เราเกิดในประเทศที่ไม่สมควร ไม่ได้เป็นปฏิรูปประเทศ เรียกว่าเกิดในประเทศที่มันอาภัพ เรียกว่าอัปภะบุคคล เดี๋ยวก็ภัยพิบัติ เดี๋ยวก็นู่นนู่นนี่นี่ตลอดเวลา พอจะมีกินหน่อย ก็น้ำท่วม พอจะมีกินหน่อยก็ ไอ้นู่นไอ้นี่อยู่อย่างนั้น เขาเรียกว่า อัปภะบุคคล ในภาษาบาลีในภาษา ธรรมะก็มีอยู่ บุคคลที่อาภัพ มีกินแต่ไม่ให้ตาย พอมีกินแต่ไม่ให้ตาย จะร่ำรวยก็ ไม่เป็นไร ไม่ร่ำไม่รวย ก็เรียกว่าเกิดมาด้วยความอาภัพ เพราะเหตุอะไร เพราะเยธัมมาเหตุภวา ธรรมทั้งหลายที่มีมาจากเหตุ เราไม่ได้ทำเหตุที่ดีมา เราไปทำเหตุที่มันไม่ดี พอเรามาเกิดชาตินี้ก็เลยต้องอาภัพ เหมือนกับพระภากุละ ในสมัยพระพุทธเจ้าปักกุสะ ในสมัยพระพุทธเจ้า อุตระ อุปกุสะ มีบริวารสามล้านนะองค์ เที่ยวธุดงค์ไป โอ้โห คนสามล้านคนไปมันจะสนุกขนาดไหน ไปอยู่ในป่าหิมวัน พระภากุละนี่ มีบริวารห้าร้อย เป็นดาบสอยู่ในป่าหิมวัน จะต้องอุปถากพระภิกษุสงฆ์ จำนวนสามล้านองค์ ถ้าให้อาตมาคิดนะ บริวารทั้งห้าร้อย องค์ กับ พระภากุละที่เป็นหัวหน้าดาบส ไม่มีเวลาจะนอนหรอก ในระยะสามเดือน ตั้งแต่อาตมาเคยอุปถากพระเถระ แค่สี่องค์ ยังไม่มีเวลานอนเลยคืน ตอนตีสาม ก็ไปถวายน้ำล้างหน้า เสร็จแล้วก็กลับไปจับเส้น แล้วก็สว่างก็ถึงลงศาลา พอสว่างลงศาลาแล้วก็ไปบิณฑบาต บิณฑบาตกลับมาฉัน ฉันเสร็จเก็บของเก็บเถิงเสร็จเอาไปจับเส้นพระเถระอีกรูปหนึ่ง ตั้งแต่สิบโมงถึงเที่ยง พอสิบโมงถึงเที่ยงเสร็จ สมัยก่อนมันไม่มีเตาแก๊สเตาเกิดอย่างทุกวันนี้ ไปต้มน้ำไปก่อไฟ ต้มน้ำสง พอน้ำสงเดือดก็ประมาณตีบ่ายโมงบ่ายสองโมง แล้วก็เอาน้ำสงไปส่งพระเถระอีกรูปหนึ่ง เสร็จแล้วก็จับเส้น จับเส้นไปตั้งแต่บ่ายสองโมงไปจนถึงสี่โมง สี่โมงก็กลับไปเอาน้ำมา ส่งน้ำพระเถระอีกรูปหนึ่ง ส่งน้ำเสร็จแล้วก็ลงศาลา พอลงศาลาเสร็จ แล้วขึ้นมาจากศาลาก็ประมาณห้าทุ่ม ห้าทุ่มก็จับเส้นไปถึงเที่ยงคืน พอเที่ยงคืนเสร็จแล้วก็ ลงจากจับเส้นองค์เที่ยงคืนไปจับเส้นต่ออีกตอน เที่ยงคืนกว่าๆตีหนึ่ง ไปจับเส้นต่อ จับเส้นถึงตีสาม แล้วก็มาถวายน้ำล้างหน้า องค์หนึ่ง แล้วกลับไปจับเส้นต่ออีกจนถึงสว่าง ไม่มีเวลานอนวัน นี้ท่านอุปถากพระพุทธเจ้า กับพระเถระ บริวารอีก สามล้านองค์ ไหนจะต้องหุงหาอาหารใส่บาตร ไหนจะต้องหาผลหมากรากไม้มาใส่บาตร ไหนจะต้องไปเก็บข้าวสาลี มาทำใส่บาตร เลี้ยงพระสามล้านองค์ต่อวัน แล้วคนห้าร้อย ดาบทห้าร้อย ไหนจะต้องไปเฝ้าโรงน้ำร้อน ไหนจะต้องไปดูแลเก็บป่วย พระพุทธเจ้า ตาอักเสบมาจากในเมือง แล้วก็มารักษาตา อยู่กับดาบส ยาที่จะเอามาหยอดตา กระสายน้ำกระสายนี่จะต้องแปลน้ำมาจากสระอโนดาต ของสวรรค์ สระอโนดาต ก็มีเจ้าของอีก มีพญาครุฑพอเราว่าจะมาขอน้ำ ไปทำยาหยอดตาให้พระพุทธเจ้า มันบอกว่ามันไม่สนใจละ มันไม่ต้องการบุญต้องการกุศลปิดเลย กลางปีกปิดเลยเลยสระอโนดาต ถ้าท่านอยากได้ท่านทำฤทธิ์ ให้ฉันกลัวแล้วฉันก็จะให้ นู่น พระภากุละทำยังไง เหมือนทำเตโชกสิณให้มันไหม้มันทั้งหมดก็ดีมั้ง มันก็ไม่มีพอไฟไหม้ขนมันหมดแล้วมันก็จะตาย พญาครุฑ เอาแค่น้ำเดือด เลยทำให้น้ำในสระอโนดาตมันเดือด เดือดมันร้อนมันก็ต้องหุบปีกมัน แล้วมันก็ถึงจะยอมจำนนกับเรา แล้วมันถึงจะให้น้ำเรา ต้องไปทำให้น้ำมันเดือดทำเตโชกสิณ ให้น้ำมันเดือด พอน้ำมันเดือดมันร้อน มันก็ ยอมจำนนแล้วก็ถึงตักน้ำมาให้ ดังนั้นท่านท่องอยู่ในเทวโลก ไม่กลับมาเกิดในมนุษย์เลยพระภาคุละ สี่สิบห้ากัป คือมาเกิดในภัทรกัป แล้วก็มีผู้เจ้าของเรานี่ ฉะนั้นการ เกิด การท่องเที่ยวในสังสารวัฏ จะว่ามันง่าย มันก็ง่ายสำหรับคนมีศรัทธา ในการทำความเพียรก็เหมือนกัน มันง่ายสำหรับคนมีศรัทธา คนที่มีบารมีแก่กล้า ง่าย แต่ถ้าบารมียังอ่อนอินทรีย์มันอ่อน เราจะต้องมาบำรุงอินทรีย์ของเรา ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อินทรีย์หก มันยังอ่อนอยู่ ตาเห็นรูป ก็ไม่ได้เห็นในทางที่เป็นอรรถเป็นธรรม ไปเห็นในทางที่มันเป็นทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส เอามาเป็นธรรมะที่จะสอนใจเราไม่ได้ หูได้ยินเสียง เราไปแปลเสียงนั้นไปเข้ากับ ทางกิเลส ไม่พอใจในเสียงนั้น นั่นคือ มันอ่อนอินทรีย์มันอ่อน ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันอ่อน มันไม่ได้เห็นเป็นอรรถเป็นธรรม ถึงแม้เราเห็น อย่างไปดูที่งาน ศพ ใหญ่วัดใหญ่ๆในเมืองไปดู สามสี่สิบ ศาลา ไม่พอ บางวัดมีถึงหกสิบเจ็ดสิบศาลา สวดแต่ละวันแต่ละวัน ไอ้คนที่ไปสวด ถ้ามันเห็นเป็นอรรถเป็นธรรม มันก็ต้องเกิดความสลดสังเวชขึ้นมา อันนี้มันไปก็สักว่าจะไปเฉยไม่ได้เห็นเป็นอรรถเป็นธรรม ไปในงานศพก็จริงอยู่แต่ไม่เห็นเป็นอรรถเป็นธรรม เพราะอะไรเพราะอินทรีย์มันอ่อน ถ้าเราไปเห็นแล้วมันเกิดสลดสังเวชใจขึ้นมา แล้วมันก็เห็นเป็นธรรมะ สำหรับที่จะมาสอนใจเรา แต่อันนี้มันไม่ได้เห็นเป็นธรรมะที่จะมาสอนใจเรา มันก็เลย เพราะมันอ่อน ฉะนั้นเราต้องบำรุงอินทรีย์ของเราให้แก่กล้าขึ้นมา ธรรมธรรมะมีอยู่ทั่วไป เราฟังอะไรก็ตามเราเห็นอะไรก็ตามเราได้ยินอะไรก็ตาม ก็ให้มันเห็นเป็นอรรถเป็นธรรม เป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา เป็นสิ่งที่ไม่ ให้เกิดความสลดสังเวช นั่นถ้าอินทรีย์มันแก่กล้าศรัทธามันแก่กล้าพอ แต่วันนี้ศรัทธาไม่แก่กล้าพอแล้วเราไม่ได้สนใจ สำหรับที่จะมาดูแลตัวเอง เราไปสนใจแต่ส่วนอื่น ในเมื่อเราไปสนใจส่วนอื่นแล้วมัน คำว่าเยธัมมาเหตุภวาธรรมทั้งหลายที่มีมาจากเหตุ เราก็ไปทำในเหตุที่มัน อะไรก็ไม่รู้ มันไม่ได้เป็นอรรถเป็นธรรมไม่ได้เป็นไปตามพระธรรมวินัย ไม่ได้เป็นไปตามข้อปฏิบัติ เมื่อไม่เป็นไปตามข้อปฏิบัติที่จะเข้าสู่ศีลสู่ธรรมมันจะไปได้ยังไง ก็เพราะอินทรีย์มันอ่อน มันถูกทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสหุ้มห่อไว้หมด นี่ ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ ที่ว่าจะว่ามีปัญหาก็มีปัญหา เพราะการวางตัวไม่ถูก การวางใจของตัวเองไม่ถูก ในเมื่อวางใจลงไปไม่ถูกมันจะไปได้ยังไง มีความหวังที่จะ ตั้งหน้าตั้งตา ที่จะเดินเข้าไปสู่มรรคผลนิพพาน ลองสังเกตดูตัวเองดูเดินไปข้างหน้าก้าวหนึ่ง จะเดินถอยหลังอีกยี่สิบสามก้าว นั่น มันจะไปที่ไหนละบ้าง เดินไปข้างหน้าก้าวหนึ่งแล้วเดินถอยหลังยี่สิบสามก้าว ข้างหลังนั่นคือนรก ข้างหน้าคือสวรรค์ ยิ่งเดินนานเท่าไหร่ก็ยิ่งมีตั้งแต่ที่ว่าจะตกนรกมาเร็วขึ้น เพราะมันถอยหลังไปหานรก ฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติ วิธีการที่จะทำความเข้าใจกับตัวเอง มันจะต้องมีรูปแบบของตัวเองสำหรับที่จะทำงาน ถ้าไม่มีรูปแบบของตัวเอง มั่ว เพราะว่าโน่นหน่อยก็ไปเพราะว่านี่หน่อยก็ไปไปที่โน่นที่นี่ หมดวันไปเฉยๆ ไม่มีหลักของตัวเอง เป็นการทำงาน นั้นมันต้องมีหลักเป็นของตัวเอง มีหลักในการปฏิบัติ เป้าหมายของเราที่จะเข้าไปสู่หลักศีลธรรม หลักข้อปฏิบัติต่างๆมันจะต้องมีหลักเป็นของตัวเอง ไม่ใช่ เหลวไหล ลมพัดลมเพผีเข้าผีออก ภาษาเขาบอกว่า พวกลมพัดลมเพ พวกผีเข้าผีออก เวลาดีก็เหมือนกับจะหยดจะย้อยเวลาร้ายก็เป็นยักษ์เป็นมาร วันหนึ่งเป็นยักษ์มากกว่าเป็นคนบัด ในเมื่อเป็นยักษ์มากกว่าเป็นคนเราจะทำยังไง เป็นยักษ์โขโนเป็นยักษ์คีนีเป็นอะไรตัวอะไรต่างๆถึงแม้มีคาบเป็นนักบวชก็จริงอยู่มีคาบเป็น ผู้ปฏิบัติก็จริงอยู่ แต่จิตใจ มันมาบวชกับเราไหมมันมาปฏิบัติกับเราไหม ตัวทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันหุ้มห่อไว้หมดแล้ว นั่น แล้วมันจะทำยังไงกับตัวของเราบ้าง ตัวเราไม่เคยกำจัดสิ่งพวกนี้ออกไปเลย เราจะต้องกำจัดสิ่งมัวหมองพวกนี้ออกไปให้ได้ ถ้าเราไม่กำจัดสิ่งมัวหมองพวกนี้ออกไปให้ได้แล้วบัดนี้มันมันก็ไม่เป็นไป เราจะทำความภาคความเพียรยังไงก็ตามมันเป็นทำให้เพื่อกิเลสเพื่อทิฏฐิเพื่อมานะ เพื่อความหลงเพื่ออาสวะ มันไม่เป็นไปกับศีลธรรมไม่เป็นไปกับข้อปฏิบัติ ถ้ามันเป็นไปกับข้อปฏิบัตินั่งครึ่งชั่วโมงก็ได้ เห็นสัจธรรมได้ รู้ว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น สิ่งนั้นตั้งอยู่สิ่งนั้นสลายไปเป็นธรรมดา เราเห็นไหมล่ะบัด เราเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น สิ่งนั้นตั้งอยู่สิ่งนั้นสลายไปเป็นธรรมดาไหม เราเห็นสิ่งที่ว่ามันเกิดขึ้นมามันเป็นทุกข์ไหม ถ้าเราเห็นว่ามันเป็นทุกข์มันก็ต้องถอนที่อุปทาน ไม่ว่าจะเป็นอุปทานในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณต่างๆมันก็ต้องถอนออกไป แต่นี่มันมีตั้งแต่ มัดแน่นเข้าไปทุกทีทุกที มีแต่ขันสนอไว้เลย มันจะเป็นไปยังไง
ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง